อ่ะคราวนี้ผมขอตอกย้ำเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งเรื่องความเข้าใจถึงความต้องการของกลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะครับ ในส่วนนี้เราก็ต้องอธิบายว่าแนวคิดและรายละเอียดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือบริการของธุรกิจเราเนี่ยมันมันมีแนวคิดเป็นยังไง มีรายละเอียดเป็นยังไงนะครับ มันทำให้เกิดประโยชน์มีประโยชน์อย่างไรนะครับ มันช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้าอย่างไรนะครับ แล้วลูกค้ากลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับประโยชน์จากผลิตภัณฑ์บริการหรือว่าช่วยแก้ปัญหาให้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้าเป้าหมายเนี่ยลูกค้า ทั้งทางตรงและทางอ้อมของของผลิตภัณฑ์ของบริการของเราเนี่ยเขามีลักษณะคือมีตัวแปรยังไงนะครับ อายุรายได้ ความชอบพฤติกรรมการตัดสินใจ จะอยู่ที่ไหนเชื้อชาติอะไรโอ้โหมันมีหลักการในการกำหนด customer segmentation นะครับ ซึ่งท่านอาจจะไปศึกษาเพิ่มเติมได้ในเรื่องเรื่อง customer segmentation นะครับ ผมจะไม่ขอกล่าวรายละเอียดในนี้ จะขอพูดเฉพาะนัยยะสำคัญจริง ๆ นะครับ จากความต้องการ ที่ชัดเจนที่เข้าใจความต้องการของลูกค้าก็นำไปสู่ความเข้าใจที่เราต้องเขียนในแผนธุรกิจอีกอันก็คือสภาวะอุตสาหกรรมนะครับ เราต้องเข้าใจโครงสร้าง ของอุตสาหกรรมนะครับ ถ้าเกิดเราเอาเรื่องทฤษฎี Five Force Model ของ Michael E. Porter นะครับ มาใช้การอธิบายคือโครงสร้างอุตสาหกรรมนั่นก็หมายถึงว่า อำนาจต่อรอง ของลูกค้าเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ลูกค้ามีทางเลือกมากไหมที่จะซื้อ จะซื้อ ผลิตภัณฑ์หรือบริการเราเขาสามารถไปซื้ออย่างอื่นได้ไหมนะครับ ซัพพลายเออร์ที่เราจะต้องไปซื้อวัตถุดิบมาผลิต หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาทำให้เป็นผลิตภัณฑ์และบริการของเนี่ยเขามีอำนาจต่อรองกับเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ ธุรกิจที่เราจะทำเนี่ยมันสามารถใครๆก็เข้ามาได้ไหมหรือว่าโอ้โหเข้ามาเนี่ยยากมากต้องมีทักษะเฉพาะต้องมีเทคโนโลยีเฉพาะนะครับ แล้วก็มีสินค้าอื่นๆที่สามารถมาทดแทนผลิตภัณฑ์ของบริการของเราไหมนะครับ สมมติว่าสมมติว่าสินค้าเราเป็นน้ำดื่ม เขาถ้าเกิดเขาไม่ซื้อน้ำดื่มเขาไปซื้อเป๊ปซี่ได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคือเรียกว่าสินค้าทดแทนนะครับ หรือว่า substitute product นะครับ แล้วก็มีการแข่งขันมีคู่แข่งเนี่ยเยอะไหมถ้าเกิดโอ้โหคู่แข่งเยอะมากมายมหาศาลนี่เข้าไป เข้าไปทำก็คงจะแย่ เพราะฉะนั้นต้องดูธุรกิจอะไรที่ที่มีการแข่งขันน้อย หรือว่าถ้าเกิดจะแข่งขันแล้วต้องมีขีดความสามารถที่คู่แข่ง สู้เราไม่ได้จริงๆ หรือสู้ก็พอวัดพอเหวี่ยงนะครับ หรือว่าเราบริการดีมากเลยอันนี้ก็ต้องต้องเข้าใจโครงสร้างสภาวะอุตสาหกรรมนะครับ การวิเคราะห์ในสิ่ง ห้า สิ่งที่ผมพูดตามตามแผนตามภาพตัวนี้นะครับคือ Five Force Model เนี่ยก็จะทำให้ท่านเข้าใจเข้าใจสภาวะอุตสาหกรรมนะครับ สิ่งต่อไปที่จะมาดูคือไอ้ความต้องการของลูกค้ากลุ่มเป้าหมายที่ท่าน segmentation เนี่ย มันมีความต้องการมากแค่ไหน ขนาดของตลาด ใหญ่แค่ไหนนะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้ก็จะเมื่อเราที่วิเคราะห์ Five Force Model เนี่ยมันก็จะนำมาสู่คำตอบพวกนี้ การแข่งขันมากน้อยอะไรนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะแข่งขันน้อย เราก็ต้อง design product ให้เรามีความแตกต่างนะครับ อาจจะลองไปอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับเรื่อง Blue Ocean Strategy ก็อาจจะมีวิธีการออกแบบนะครับ เส้นเขาเรียกว่าเส้นคุณค่า value canvas นะครับ ซึ่งเมื่อหลายปีก่อนเป็นเป็นแนวคิดที่โด่งดังมากนะครับ ในการสร้างคุณค่าใหม่ให้กับให้กับผลิตภัณฑ์บริการเพื่อหลีกหนีการแข่งขันในลักษณะ Red Ocean นะครับ อันนี้ก็คือนอกเรื่องมานิดหนึ่งก็คือในแผนธุรกิจเราก็ต้องเขียน เรื่องพวกนี้นะครับ เขาจะได้เข้าใจว่าเราเนี่ย ลึกซึ้งในสิ่งสภาวะในอุตสาหกรรมที่เรากำลังจะเอาเอาธุรกิจ เข้าไปสู่การดำเนินการนะครับ อันนี้ก็คือสภาวะอุตสาหกรรมและการตลาด ต่อไป เมื่อเรารู้การแข่งขัน ว่ามีคู่แข่งอะไรบ้าง เราต้องมีการเปรียบเทียบครับ เปรียบเทียบเพื่อหาความได้เปรียบในการแข่งขัน หรือว่าถ้าเกิดเรียกเป็นภาษาอังกฤษคือ competitive advantage ของเราคืออะไรนะครับ การวิเคราะห์การแข่งขันเนี่ยเพื่อนำไปสู่การให้ทราบว่าเรามีความได้เปรียบทางการแข่งขันอะไรเนี่ยนะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์ให้เห็นจุดแข็งจุดอ่อนของเรานะครับ เราต้องไม่ไม่ไม่ใช่หาแต่จุดแข็งเดียวต้องเราต้องรู้จุดอ่อนเราด้วยนะครับ จุดแข็งจุดอ่อนของคู่แข่งนะครับ ก็พูดง่ายๆตามหลักซุนวูรู้เขารู้เราชนะรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะครับ ถ้าเกิดรู้เราไม่รู้เขาก็โอเค อาจจะครึ่งครึ่ง fifty fifty แต่ถ้าเกิดไม่รู้เขาแล้วก็ไม่รู้เราเลยนี่ผมว่านอนอยู่บ้านเฉยๆนี่น่าจะดีกว่านะครับ เมื่อเรารู้จุดแข็งจุดจุดอ่อนของเราและคู่แข่งก็จะนำไปสู่การเปรียบเทียบนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในตารางนี้นะครับ ก็เป็นการเปรียบเทียบระหว่าง Social Network อันนี้จะเป็น Social Network อย่างเช่น Pinterest Telly V Y แล้วก็ วี ไอ Interest นะครับ ก็จะเปรียบเทียบกันในปัจจัยต่างๆ เช่นความใช้งานง่าย ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษคือ user friendly นะครับ ความเป็นส่วนตัวหรือว่า privacy keyword follow นะครับ เรื่อง keyword ในเรื่อง playlist ในเรื่อง video bookmarks video auto next แล้วก็ video shuffle นะครับเมื่อมาเปรียบเทียบนะครับ ก็จะเห็นว่า จุดอ่อนอย่างเช่น Pinterest อาจจะมีเรื่อง user friendly นะครับ เรื่อง privacy แต่อ่อนในเรื่อง keyword เรื่อง playlist นะครับ ในวิดีโออาจจะเป็นจุดเด่นนะครับ แต่วิดีโอ auto next และ shuffle เนี่ยอาจจะไม่ดีนะครับไอ้นี่ก็จะเป็นจุดแข็งจุดอ่อนของแต่ละอันนะครับ ไอตัว วี ไอ Interest เนี่ยก็ ทำให้ทุกอย่างดีเลยจะเหนือกว่านะครับ นี่ก็คือตัวอย่างในการเปรียบเทียบวิเคราะห์คู่แข่ง ซึ่งจะนำมาสู่การระบุว่าเรามีความได้เปรียบหรือว่า competitive advantage อะไร ถ้าเกิดว่าเราหาจุดไม่ได้เลย เราก็ต้องพัฒนาความได้เปรียบขึ้นมานะครับก็โดยการใช้การดีไซน์ value curve ต่างๆ ตามทฤษฎีอย่างเช่น Blue Ocean นะครับ ซึ่งท่านอาจจะศึกษาหาพวกหนังสือต่างๆ ก็มีมากมายในในหนังสือแล้วในอินเทอร์เน็ตเราไปเปิดดูก็จะมีแนวคิดพวกนี้อยู่ค่อนข้างมากนะครับ เมื่อเรารู้ทั้งหลายแหล่ที่ผมพูดมาได้แล้ว องค์ประกอบแผนธุรกิจอีกอันก็คือ เราจะต้องบอกว่าเมื่อเราเข้าใจสภาวะการแข่งขัน การสภาวะการตลาดและเข้าใจความต้องการของลูกค้านะครับ เราก็ต้องบอกว่าในการที่เราจะทำให้เราได้ผลกำไรหรือไปสู่การบรรลุเป้าหมายทางธุรกิจนะครับเบสอยู่บนความต้องการของลูกค้า สภาวะตลาดอุตสาหกรรม เข้าใจความสามารถในการแข่งขัน รู้ว่าเรามีความได้เปรียบในการแข่งขันยังไง แล้วสิ่งพวกนี้จะนำไปสู่การที่เราจะบอกคนที่อ่านการธุรกิจว่ากลยุทธ์ระดับธุรกิจของเราคือคืออะไรคือเราจะแข่งยังไงนะครับ เราจะครองความได้เปรียบยังไง แล้วเรามี milestone สำคัญอะไรในแต่ละช่วงเวลาในช่วงในช่วงหนึ่งปีสองปีสามปีเนี่ยเรามี milestone หลักๆอะไรที่สะท้อนให้เห็นว่าจุดที่เราจะประสบความสำเร็จในกิจการสำคัญเนี่ยในส่วนของกลยุทธ์นะครับ ก็อาจจะเอาแนวทางของ ไมเคิล อี พอร์เตอร์มามาใช้ในการกำหนดกลยุทธ์ในการแข่งขันก็ได้ ยกอย่างเช่นเราจะเป็น cost leadership หรือคือแข่งขันเรื่องเวลาแข่งขันเรื่องเรื่องเรื่องราคานะครับหรือว่าจะเป็น differentiation คือเราหาความแตกต่าง หาช่องว่าง หา niche market หรืออะไรเพื่อเราจะหลีกหนีการแข่งขันที่มันเป็นเรื่องราคาเราสู้เขาไม่ได้ อย่างเช่นธุรกิจเล็กๆ คงไปสู้เรื่องราคากับธุรกิจใหญ่ๆไม่ได้ ก็ต้องอพวก เอส เอ็ม อี ก็ต้องเน้นเรื่อง differentiation คือทำอะไรที่บริษัทใหญ่ๆไม่สนใจนะครับแต่แต่เราทำได้ดีเราก็สามารถไปเล่นเรื่องราคาแพงได้เพราะว่าเราสร้างความแตกต่างนะครับ หรือว่า cost focus นะครับ หรือว่า differentiate focus ไอตัว differentiate focus กับ cost focus เนี่ยก็อาจจะเป็นการที่ทำกลุ่มเป้าหมายลูกค้ากลุ่มเป้าหมายให้มันให้มันแคบลงนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น cost leadership หรือว่า differentiation ในในข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง คือสีส้มกับสีเหลืองเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับเพราะเป็นตัวอันนี้จะเป็นตัว matrix นะครับก็ broad target narrow target competitive edge หมายถึงว่ากลุ่มลูกค้าเราเรากว้างแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดเป็นกลุ่มลูกค้ากว้าง ก็เลื่อนเล่นเรื่องต้นทุนก็เป็น cost leadership ถ้าเกิด differentiation นะครับ broad target ก็จะเป็น differentiation แต่แต่ถ้าเกิดเรากลุ่มเป้าหมายเล็กเราก็ต้องโฟกัสมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็น key เป็นตัวอย่าง milestone นะครับที่แผนธุรกิจได้บอกได้ว่าในช่วงในช่วงการดำเนินการใน สาม ปี ห้า ปีเนี่ย เราจะต้องมี key มี key milestone อะไรนะครับ คนที่อ่านแผนธุรกิจเราก็จะเขาก็จะเข้าใจว่า เราจะทำอะไรสำคัญสำคัญเมื่อไหร่นะครับ แต่คงไม่ต้องลงรายละเอียดย่อยยิบย่อยนะครับ ก็เอาเฉพาะสิ่งสำคัญ แผนการตลาดอันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญที่แผนธุรกิจทุกอันต้องมีนะครับ แผนธุรกิจแผนการตลาดนี้จะบอกอะไร จะบอกว่ารูปแบบความต้องการของลูกค้า และผลิตและผลิตภัณฑ์บริการที่เรารองรับเนี่ยมันมันเป็นยังไงมีรูปแบบอะไร กลุ่มลูกค้าเป้าหมายหลักรองเป็นยังไงนะครับ มีตัวแปรอะไรที่กำหนดว่าเป็นลูกค้ากลุ่มเป้าหมายหลักมีตัวแปรที่บอกว่ากำหนดเป็นลูกค้าเป้าหมายรอง เรามีการแบ่งส่วนการตลาดยังไงนะครับ แล้วก็ขนาดของตลาดใหญ่แค่ไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ดึงมาจากเรื่องเรื่องสภาวะการตลาดในช่วงแรก ๆ ที่ที่ผมกล่าวไป แล้วก็มาเขียนซ้ำในรายละเอียด แสดงเป็นกราฟ แสดงเป็นกราฟแท่งกราฟ pie chart time series อะไรก็แล้วแต่นะครับ คือการแสดงด้วยภาพเนี่ยมันจะทำให้คนเห็นภาพชัด ประกอบกับตัวที่เป็น text ที่เป็นเป็นคำพูดเนี่ยเมื่อเห็นคำพูดและเห็นภาพก็จะทำให้ผู้อ่านแผนธุรกิจเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้น มีช่องทางการขายหรือว่า sales channel ยังไงนะครับ มีใครเป็นพันธมิตรทางด้านการตลาด จะสร้างตราสินค้ายังไง จะบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้ายังไงนะครับ ยอดขายในช่วงการคาดการณ์ยอดขายหรือว่า sales sales forecast ในช่วง สาม ปี ห้า ปีเป็นยังไง เรามีความได้เปรียบทางด้านการตลาดยังไงนะครับ มีค่าใช้จ่ายต้นทุนในเรื่องการตลาดยังไง ก็เขียนอยู่ในแผนการตลาด เพราะว่าแผนการตลาดนี้เมื่อสมมติว่าเรามีบริษัทธุรกิจของเราก็จะมีมีผู้จัดการฝ่ายการตลาด ผู้จัดการฝ่ายการตลาดก็จะเอาแผนการตลาดที่อยู่ในแผนธุรกิจไปทำเป็นแผนปฏิบัติการด้านแผนการตลาดที่ลงรายละเอียด ไปสู่ระดับผู้ปฏิบัติได้มากขึ้นนะครับ แต่ที่ปรากฏอยู่ในในในแผนแผนธุรกิจเนี่ยอาจจะเป็น หลักๆที่เกี่ยวกับแผนการตลาด แต่อาจจะไม่ลงรายละเอียดถึงขั้นผู้ปฏิบัติ แต่สามารถไป break down จากตัวนี้ได้ในรูป Marketing Operation Plan นะครับ แผนปฏิบัติการ แผนปฏิบัติการในที่นี้ผมอาจจะหมายถึงแผนการผลิต แผนการบริการ การใช้เทคโนโลยีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่ที่ธุรกิจนั้นจำเป็นต้องมี เป็นเรื่องหลักๆ เป็นกิจกรรมหลักๆ ของแผนธุรกิจนั้น ซึ่งซึ่งไอ้แผนปฏิบัติการเนี่ยมันก็จะแตกต่างหลากหลายไปตามลักษณะของธุรกิจลักษณะของผลิตภัณฑ์บริการนะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างเช่น แผนการผลิต แผนการบริการ แผนเทคโนโลยีสารสนเทศ แผนอื่นๆที่แสดงให้ถึงการปฏิบัติสำคัญ หรือว่าในระดับกลยุทธ์ระดับหน้าที่ อันนี้ก็คือแผนปฏิบัติการ แผนปฏิบัติการซึ่งซึ่งต้องเขียนหรือระบุไว้ในแผนธุรกิจนะครับ ผู้บริหารและกลุ่มและบุคลากรหลัก อันนี้ยิ่งเป็นหัวใจสำคัญยิ่งยิ่งเลยครับ เพราะอะไร เพราะว่า อย่างเช่น สมมุติมีคนสองคนนะครับพูดในสิ่งเดียวกันเลย แต่อีกคนนึงเนี่ยดูน่าเชื่อถือเป็นผู้ใหญ่นะครับ อีกคนนึงเป็นเด็กนะครับ ถ้าเกิดสองคนที่พูดสิ่งเดียวกันท่านคิดว่าท่านจะเชื่อใครท่านก็ต้องเชื่อผู้ใหญ่ครับเช่นเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกันในทำนองเดียวกันเหมือนกับสิ่งที่ผมเล่าก็คือ การที่ทำให้คนเชื่อถือในธุรกิจเราเนี่ยผู้บริหารต้องน่าเชื่อถือก่อนนะครับประวัติผู้บริหารโครงสร้างการจัดองค์กร นะครับแผนบุคลากรอะไรต่างๆเนี้ยจะเป็นทำให้คนเขาเชื่อถือธุรกิจท่าน นะครับ อาจจะเป็นสิ่งแรกที่เขาอาจจะเป็นสิ่งที่สองหลังจากที่เปิดดูบทสรุปผู้บริหารอาจจะพลิกมาดูเรื่องผู้บริหารและบุคลากรหลักนะครับเพราะว่าอันเนี้ย พอดูคนแล้วอาจจะไม่อ่านต่อ นั่นมีนัยยะสองอย่างก็คือไม่อ่านต่อเพราะโอ้โหดูคนแล้วไม่น่าจะไปรอดหรืออาจว่าโอ้โหเห็นชื่อผู้บริหารประวัติผู้บริหารประสบการณ์แล้ว เชื่อเลยแล้วไม่ไม่ดูส่วนอื่นเลยเพราะว่าเกิดความเชื่อมั่น อ่าเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเป็นองค์ประกอบสำคัญมากนะครับถึงแม้เราจะเขียนอะไรมาดีองค์ประกอบอื่นเขียนมาดีหมดแต่พอเขามาดูที่ส่วนนี้แล้วผู้บริหารดูแล้วไม่น่ามีประสบการณ์ ก็ ถ้าทางจะไปรอดนะอ่าถ้าทางจะไปไม่รอดนะก็แย่นะครับนั้นเพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็คือส่วนสำคัญส่วนหนึ่งนะครับคือแผนบุคลากรนั่นเองนะครับ แผนในการบริหารจัดการองค์กรบุคลากรนะครับ อันนี้ยิ่งเป็นหัวใจสำคัญแบบแบบสุดๆเลยแบบยิ่งยวดเลยนะครับเพราะว่าทำธุรกิจแล้วเนี่ยทำแล้วไม่ได้ตังค์คงคงไม่มีใครทำเพราะฉะนั้น แผนการเงินเป็นหัวใจสำคัญนะครับที่จะบอกว่าจะมีเลือดเข้ามาหล่อเลี้ยง ในธุรกิจเราไงแล้วจะมีเงินเหลือได้กำไรคุ้มทุน กี่เปอร์เซ็นต์นะสามปีห้าปีเนี่ยตัวนี้จะต้องสามารถ บอกได้นะครับจะต้องอมีรายละเอียดว่าสมมติฐานทางการเงินนะครับบัญชีเจ้าหนี้ลูกหนี้เครดิตดอกเบี้ย การปันผลจะปันผลอะไรอาจจะเป็นรายละเอียดข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับอยู่ในสมมติฐานทางการเงินนะครับแล้วก็มีแผนการเงิน สามถึงห้า ปีเป็นอย่างน้อยนะครับในแผนการเงินปี สามถึงห้า ปีนี้ก็จะมีประมาณการการลงทุนนะครับว่าจะลงทุนอะไรสินทรัพย์ถาวรเท่าไหร่เป็นเงินเท่าไหร่จะต้องกู้มาเท่าไหร่นะครับเป็นของเราเท่านี้เป็นของแบงค์เท่านั้นสัดส่วนอะไรยังไงนะครับบัญชีลูกหนี้เจ้าหนี้ณจุดเริ่มต้นของธุรกิจนะครับก็จะเป็นการเป็นการระบุประมาณการลงทุนก็คือเราต้องเทเงินเข้าไปในธุรกิจเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการทำประมาณการกำไรขาดทุนหรือว่า profit and loss statement ซึ่งจะบอกว่าการที่ท่านขายได้ร้อยบาทนะครับมีต้นทุนแปดสิบบาทนะครับก็จะเหลือกำไรยี่สิบนะครับก็จะแสดงให้เห็นลักษณะนี้นะครับว่ามีกำไรขาดทุนเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีประมาณการงบดุลนะครับซึ่งแสดงให้ให้เห็นว่าสินทรัพย์ หนี้สินส่วนทุนมันเป็นยังไงในระยะเวลาการดำเนินการธุรกิจในช่วงสามปีห้าปีนะครับมีประมาณการกระแสเงินสดเท่าไหร่เงินเข้ามาในวันแรกของธุรกิจจนกระทั่งถึงสิ้นปีที่ที่ห้ามันมีเงินเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับมีความคุ้มค่าการลงทุนเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เอ่อ เอ็น พี วี เอ็น ไอ อาร์ อาร์ อะไรทั้งหลายแหล่ทางด้านการเงินก็จะต้องถูกเขียนอยู่ระบุในแผนการเงินนะครับ มีความคุ้มค่าสูงก็จะมีความน่าสนใจนะครับที่จะเป็นธุรกิจที่น่าสนใจแล้วก็มีประมาณการการเงินอื่นๆเช่นสัดส่วนทางด้านการเงินนะครับ current ratio อะไรต่างๆมากมายมหาศาลนี้ท่านก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้จากรายละเอียดในเรื่องแผนเรื่องการเงินซึ่งซึ่งมีเอกสารตำราต่างๆมากมายนะครับ นี้ผมจะขอบอกเป็นหลักการกว้างๆ และที่สำคัญที่สุดซึ่งทุกคนมักจะมองข้ามนะครับเพราะอะไรเพราะว่า ยิ่งความเสี่ยงน้อยโอกาสในการสำเร็จก็ยิ่งสูงเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดง่ายๆเลยถ้าเกิดอยากทำธุรกิจให้ success ก็คือต้องลดความเสี่ยงให้มากที่สุดนะครับ การลดความเสี่ยงคือเราต้อง อันดับแรกเราก็คือต้อง identify ก่อนเราต้องดูว่าธุรกิจที่เราจะทำเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรเสี่ยงบ้างนะ เสร็จแล้วก็ประเมินว่า ไอเหตุปัจจัยเสี่ยงเนี่ยมันนำมันจะมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดมากน้อยแค่ไหนนะครับมันมีผลกระทบจะเกิดขึ้นแล้วมันผลกระทบรุนแรงมากน้อยอะไรก็ต้องต้องประเมินออกมานะครับเสร็จแล้วก็มีการทบทวนมีการ control มีการมีการลดความเสี่ยงด้วยวิธีการต่างๆนะครับแล้วก็ควบคุมมันนะครับก็ทำเป็นวงรอบที่จะไป ไป อย่างเป็นระบบแล้วก็เขียนอยู่ในแผนบริหารความเสี่ยงนะครับ การที่ท่านมองเห็นความเสี่ยงและมีแผนบริหารความเสี่ยงก็จะทำให้แผนธุรกิจนั้นมีความน่าเชื่อถือ มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่ การทำธุรกิจจะไม่มีความเสี่ยงเลยเลยนะครับไม่มีอะไรในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ไม่มีความเสี่ยงนะครับคนที่ไม่มีความเสี่ยงคือคนที่ตายแล้วนะครับการความเสี่ยงที่มากที่ความเสี่ยงที่ที่ร้ายแรงที่สุดคือคือการที่เรา คือการที่เรา ยอมให้ความยอมที่จะไม่ให้บริหารความเสี่ยงนั่นคือนั่นคือคือความเสี่ยงที่ร้ายแรงนะครับคือการไม่ทำอะไรเลยเนี่ยคือความเสี่ยงมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น แผนธุรกิจที่ดีจะต้องมีเรื่องการบริหารความเสี่ยงนะครับเพื่อ สื่อสารให้คนเห็นว่าเรามีความรอบคอบเรามองเรื่องเชิงลบ ต่างๆครอบคลุมนะไม่ใช่เล็งผลเลิศว่าทำแล้วจะได้กำไรอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการบริหารความเสี่ยงนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมีภาคผนวก หลักเกณฑ์เงื่อนไขของภาคผนวกคืออะไร ภาคผนวกก็คืออะไรที่เป็นรายละเอียดขององค์ประกอบหลักที่มันเขียนและมันทำให้ตัว คอนเทนต์ในแผนธุรกิจเนี่ยมันเยินเยอะเนี่ยเราก็ดึงมาใส่ข้างหลังเป็นภาคผนวกนะนะครับคือถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นเขาก็ไม่เปิดแต่ถ้าเกิดว่าเขาอ่านในตัวคอนเทนต์หลักแล้วเนี่ยก็เกิดความสงสัยหรืออะไร ค่อยเอามาอยู่ในภาคผนวกเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาทุกอย่างไปใส่ในแผนธุรกิจเนี่ยแผนธุรกิจมันอาจจะหนาร้อยหน้าอย่างเงี้ยคงมันก็ทำให้คนให้คนไม่อยากอ่านนะครับเพราะนั้นภาคภาคผนวกซึ่งเป็นรายละเอียดขององค์ประกอบ นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นองค์อ่าเป็นเป็นภาคผนวกของแผนบุคลากรก็อาจจะเป็นประวัติของบุคลากรอาจจะมาใส่ในภาคผนวกข้างหลังนะครับ จำนวนหน้าที่เหมาะสมนะครับ ประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ หน้าแต่ถ้าเกิดได้น้อยน้อยกว่าสามสิบหน้าเนี่ยยิ่งดีนะครับสิบห้าหน้ายี่สิบหน้าเนี่ย แต่ว่าต้องเขียนแล้วต้องให้เขาเก็ตนะครับแต่ไม่ใช่ว่าสั้นแล้วอ่านแล้วไม่รู้อะไรเลยนี่ก็ลำบากเอออย่างน้อยก็คือสัก สามสิบถึงห้าสิบหน้า ยี่สิบถึงสามสิบหน้าอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ควรเมื่อทำแผนธุรกิจแล้วควรจะทำ เป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ด้วยเช่น พี ดี เอฟ เป็นต้นเพราะบางที ท่านอาจจะไม่มีโอกาสที่จะไปเอาเอกสารที่เป็นกระดาษไปให้เขา ในสมัยโลกปัจจุบันที่การสื่อสารมันรวดเร็วเนี่ยก็อาจจะส่งเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์เป็น พี ดี เอฟ อีเมลไปให้ ให้ผู้ที่จะต้องการดูแผนธุรกิจของท่านดูก่อนแทนแทนการส่งเอกสารเพราะที่ส่งเอกสารอาจจะไม่สะดวกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นรูปแบบในการนำเสนอแผนธุรกิจนะครับในจากประสบการณ์ของผมเนี่ยผมมองว่ามีสามรูปแบบ นะครับ สามรูปแบบก็คือรูปแบบที่หนึ่ง ถ้าเกิดเราไปเจอคนที่เราอยากจะ บอกเล่า เรื่องราวของธุรกิจของเราเช่น investor นะครับในขั้นตอนขั้นแรกเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่มีเวลาเขามีเวลาให้เราแค่ห้านาทีสิบนาทีเนี่ย เราก็นำเสนอในลักษณะบทสรุปผู้บริหาร คือก็อธิบายสิ่งที่อยู่ใน Executive Summary ครับให้เขาฟัง ถ้าเกิดเขาสนใจนะครับมันอาจจะเกิดการนำเสนอในรูปแบบที่สองในในโอกาสอื่นเดี๋ยวอาทิตย์หน้าโอ้ธุรกิจหลังจากนำเสนอ รูปแบบที่หนึ่งแล้วเขาสนใจเขาก็อาจจะบอกว่า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเวลานี้เวลานั้นคุณมาพบผมที่นี่ที่นี้ที่นั้นนะครับ ตอนนั้นเราก็อาจจะมีการนำเสนอในลักษณะ Presentation Slide ก็อาจจะใช้เวลา สามสิบหรือหกสิบ นาทีแล้วแต่ที่เขา มีเวลาให้เรานะครับ ถ้าเกิดว่า นำเสนอในลักษณะรูปแบบที่สองแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีเวลามากกว่าหกสิบนาทีเราอาจจะเสริมเพิ่มเติมด้วยการพูดคุยผ่านเอกสาร นะครับหรือเป็นการผสมผสานกันในรูปแบบที่หนึ่งที่สองก็ขึ้นอยู่กับเวลาที่ท่านมีนะครับ คืออันดับแรกเนี่ยไม่ควรนำเสนอหน้ารายละเอียดคืออันดับแรกควรนำเสนอลักษณะ Executive Summary ก่อนนะครับแล้วค่อยๆขยับไปในส่วน หลักๆแล้วท้ายสุดก็จะลงสู่รายละเอียดขึ้นอยู่เวลาที่ท่านมีนะครับนี่คือรูปแบบในการเสนอแผนธุรกิจสามรูปแบบ นะครับ ก็ ถือว่าจบ ครบ ทุกเรื่องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องแผนธุรกิจที่เป็นที่เป็นหลักๆนะครับแต่ว่าไม่อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดตัวอย่างหรืออะไร เพราะว่าผมคิดว่า สิ่งสำคัญในเรื่องการเขียนแผนธุรกิจนะคือความเข้าใจในองค์ประกอบของแผนธุรกิจนะครับ ความเข้าใจในองค์ประกอบของแผนธุรกิจนะจะทำให้เราดีไซน์แผนธุรกิจได้ได้ตรง และทำให้แผนธุรกิจนะมันเป็นแผนธุรกิจที่มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผล แต่ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจที่มาที่ไปว่าเราต้องเขียนอะไรอย่างไรในแผนธุรกิจเนี่ย มันอาจจะเป็นแผนธุรกิจที่เต็มไปด้วยเนื้อหาแต่ไม่มีนัยยะสำคัญอะไรแล้วก็ไม่น่าไม่น่าดึงดูดเหมือนเหมือนกับ สุภาพสตรีที่ แผนธุรกิจที่ดีก็อาจจะเป็น ผู้ สุภาพสตรีที่เซ็กซี่นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแผนธุรกิจที่ขาดประสิทธิภาพเป็นหนาตึกเลยก็เหมือนสุภาพสตรีที่ที่ไม่เซ็กซี่ก็ไม่มีใครอยากเปิดอ่านอะไรประมาณนั้นเพราะนั้นท่านต้องเข้าใจหลักการในการจัดทำแผนธุรกิจท่านก็สามารถทำแผนธุรกิจที่เซ็กซี่ได้นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องมือสื่อสารที่ effective นะครับคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องเขาก็เข้าใจนะครับเห็นด้วยกับสิ่งที่ทำอยากทำแผนธุรกิจท่านธนาคารก็อยากให้กู้ investor ก็อยากจะลงทุนนะครับ อันนี้คือประโยชน์ของแผนธุรกิจนะครับซึ่งผมขอ สรุปสั้นๆดังนี้นะครับ ก็สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ จากผมดร.อรรถสิทธิ์ หัตถีธรรมนะครับซึ่งซึ่งก็ได้มีโอกาสนำเสนอท่านในแนวคิดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจสามหลักสูตรด้วยกันตามที่ท่าน ได้ฟังการบรรยายหรือเล่าสู่กันฟัง ผ่านๆมาแล้วนะครับก็ประมาณกินเวลาประมาณน่าจะประมาณสองชั่วโมงทั้งสามหลักสูตรนะครับ ก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสเข้ามาเรียนรู้ มาฟังเล่าสู่กันฟังประสบการณ์แล้วก็ความรู้ที่ผมมีอยู่นะครับ ในโอกาสหน้าผมอาจจะทำบทเรียนอื่นเพิ่มขึ้นมาก็ขอ เรียนเชิญ ในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ